ทำบ้าอะไรของเธอ มายุ่งกับสามีฉันทำไมเนี่ย ต้องเป็นคนแบบไหนอะ ถึงมานั่งตักสามีคนอื่นแบบเนี้ย
ก็ฉันไม่รู้นี่ว่ามีคนอยู่ในนี้อ่ะ ฉันไม่ตั้งใจซะหน่อย
หน้าด้าน
ใจเย็นนะจิน เขาอาจจะ มัวคุยโทรศัพท์แล้วไม่ทันได้ดูก็ได้
จะให้จินใจเย็นได้ไง หรือว่า เบสชอบเหรอที่มันมานั่งตักแบบเนี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจิน เบสรักจินคนเดียวนะไม่จะไปชอบอะไรแบบนี้ได้ไง
อย่าให้รู้นะว่าเบสชอบอ่ะ
เอางี้ เดี๋ยวเบสจะไปถามให้รู้แล้วรู้รอดเลย ว่ารู้จักกับเบสหรือเปล่าที่มาทำแบบนี้
งั้นก็รีบไปเลยรีบกลับมาด้วย
ว่า ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ใจเย็นสิที่รัก
จะให้เย็นได้ไงเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าแฟนผมถ้าโดนจับได้ขึ้นมาทำไง
ฉันก็แค่ล้อเล่นเองอะ
แต่ผมไม่ตลกด้วยนะ ผมแต่งงานแล้วแล้วเราก็คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะอยู่กันแบบไหน
อ้าวจิน นี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
จินมานั่งเล่นอ่ะพี่สาวสวัสดีค่ะ
นี่มาคนเดียวเหรอแล้วไอ้เบสไม่มาด้วยเหรอ
มาสิแต่ว่าเมื่อกี้ มีผู้หญิงมานั่งตักเบสก็เลยไปถามอ่ะ
จะบ้าเหรอ มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิ แต่ว่าจินว่ามันแปลกๆนะเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขารู้จักกับเบสเลย ว่าแต่ พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
อ๋อ คือ <laughs> พี่มาหาแฟนอ่ะ ก็เพิ่งคบกันได้2 เดือนนัดกันเจอที่นี่อ่ะ
มีไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นบอกฉันเลย
นี่เบสทั้งหมดมันก็เป็นความผิดของคุณคนเดียวไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณยังไม่หยุดโทษฉันแล้วก็ฉันจะเอาคลิปเนี่ยเปิดให้เมียคุณดู
พูดอะไรของคุณเนี่ย
ก็ตามใจ แล้วถ้าวันนี้ คุณยังไม่ไปหาฉันที่บ้านฉันทำจริงด้วย
ทำไมไปนานจังอ่ะ
พี่ก็ไม่เจอแฟนพี่สักทีอ่ะ ไอ้เบสก็ไม่มาพี่กะว่าจะรอคุยกับเบสสักหน่อย ถ้าไม่มีแล้วพี่ไปหาแฟนก่อนนะ ไหนวะ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยคุยนานจัง
วาอยู่ไหนเนี่ย
พี่ช้าง มาได้ยังไงอะ
เออพี่ก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วอะ คือพี่หาวาไปทั่วเลยว่ามาอยู่ที่นี่นี่เองอะ
พอดีว่าฉันเดินมาเข้าห้องน้ำมาจ้ะ
อ๋อ โห วันนี้วาแต่งตัวสวยมากเลยอะ พี่ชอบ
ทำไมไปนานจัง คุยอะไรกันนักหนา
จินนี่จินไม่ไว้ใจเบสเหรอ
ก็ใช่ดิ
เมื่อกี้เบสก็ แค่ไปถามเขาอะว่าเคยรู้จักเบสมาก่อนหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่รู้จัก แถมยังบอกอีกว่ารู้สึกผิดที่ ทำอะไรเมื่อกี้อะ
งั้นเหรอ แต่ว่าจินรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาเหมือนจะรู้จักกับเบสเลยนะ
ไร้สาระแน่จิน ถ้างั้นเดี๋ยว เบสขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะลืมมาเมื่อกี้
เออวาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูกังวลอะไรสักอย่างเลยอะ
กับเมียเบส
ว่าอย่าทำอย่างนี้นะเราตกลงกันแล้วนี่
ถ้างั้นเบสก็
เฮ้ย ไอ้เบสนี่หว่า ว่า รอเบสไม่มาสักที จิน พี่รู้แล้วว่าไอ้เบสมันไปไหน
พี่ช้างเป็นไรเนี่ยใจเย็นค่อยๆพูดนะ
คืออย่างนี้นะ ดูนี่ เบสกับคนที่ พี่นั่นมาไง
ไอ้เพชรมันอยู่ที่ไหนไป
อยู่นู่นพี่มา อยู่ข้างในนี่แหละ
เบส อยู่ที่ไหนอะ
ช้างไปซื้อยากลับมาแล้วเหรอ
วาจ๊ะ พี่พาเมียไอ้เบสมาเยี่ยมวาด้วยอ่ะ
เบสไหนอะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกันเหรอ นี่อะไร เบส จินรู้นะว่าเบสอยู่แถวเนี้ยออกมาเดี๋ยวนี้
จินฟังไปอธิบายก่อนนะไปอธิบายได้นะ
จะอธิบายอะไรอีก
ผู้หญิงคนนี้หลอกเบนมาเบนไม่ได้เต็มใจมาเลยนะ
อะไรนะ
จิน เบนขอโทษนะยกโทษให้เบนนะ
จินทุ่มเททุกอย่างเพื่อเบส ให้เงินใช้ อยากได้แล้วก็หามาให้เนี่ย นี่คือสิ่งที่เบสตอบแทนจินเหรอ
นี่อย่าบอกนะว่า เงินทั้งหมดไม่ใช่ของเบสอะ
นี่ พี่อย่าบอกอะไรให้นะไอ้เบสอะมันไม่มีอะไรหรอกมันมีแค่ตัวกับหัวใจนี่แหละ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจบกัน กุญแจรถแล้วก็กุญแจบ้านเอามาให้จินที่อำเภอวันที่เซ็นใบหย่าด้วยนะ
จิน
ว่า ถ้างั้นความสัมพันธ์เราก็จบกันแค่นี้นะ
เบส เบสดีใจไหมอะต่อไปนี้เราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันสองคนแล้วก็ไม่ต้องหลบซ่อนใครต่อไปแล้วนะ
ว่าเห็นไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพราะว่าแท้ๆเลย อยู่ไปคนเดียวอะ